สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ Specialist Review นะครับจะพามารีวิวเกี่ยวกับการส่งมอบนะครับนอกสถานที่ซึ่งพักหลังมา Specialist หายไปนานนะช่วงนี้งานยุ่งนิดนึงนะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้จะมารีวิวเป็นน้องทีมสาการขายใหม่นะครับก็คือน้อง
ครับผม ครับ นัดครับผม
วันนี้เรานำรถไปส่งผม
จังหวัดสมุทรสาคร
จังหวัดสมุทรสาครครับ
จริงๆไม่ถึงอยู่เขตบางบอนนี่เอง
อยู่เขตบางบอนใกล้ๆนี่เองครับลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเองนะครับซึ่งทางเราก็มีบริการให้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งมอบรับจองนะครับหรือไปนั้น
ใช่ครับ ใช่ส่งถึงที่ ครับผม ครับ
ทุกอย่างลูกค้าอยู่เฉยๆแค่แสดงวัตถุประสงค์ความต้องการมาแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเราจัดให้หมดเลยทีนี้รถที่ไปส่งเป็นรถรุ่นไหนครับเผื่อลูกค้าอยากทราบ
ใช่พี่ ครับผม ตัวนี้เป็น New Almera ครับ
ครับผม
ตัว EL
เป็นตัว EL นะครับก็คือต้องแจ้งก่อนว่า
ครับ
Almera มันจะมีด้วยกัน S E EL V และ VL คือ 5 เกรดด้วยกันนะครับนะฮะตัวนี้เป็นตัว
ครับ ครับผม
EL นั่นเองซึ่งแหมค่อนข้างจะหาได้ยากเหมือนกันนะรุ่นนี้
ใช่หายากครับ
นะครับ หายากหายากนะครับหายากไม่ได้หมายความว่าไม่มีรถนะฮะเรามีรถส่งมอบให้ทุกรุ่นนะครับโปรโมชั่นเผื่อลูกค้าที่ชมอยู่ทางคลิปนี้นะครับอยากจะทราบว่าถ้าต้องการ
ครับผม ครับ
Almera สักคันหนึ่งเอาเป็นภาพรวมก็ได้นะไม่ต้องเจาะจงเฉพาะรุ่นก็ได้นะครับภาพรวมก่อนดาวขั้นต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
อ่า อ่า ตอนนี้นะฮะโปรโมชั่นที่ทางเราเนี่ย
ครับผม
จะตั้งขึ้นมามันจะเป็นโปรดาวเริ่มต้นอยู่ที่
ฮะ
39,000 บางโปรเนี่ยมันอยู่ที่ตัวชุดแต่งด้วย
39,000 อยู่ที่แต่งด้วยนะครับ
นะครับแต่ว่าโปรที่ลูกค้านิยมเนี่ยจะเป็นโปรตัว 39,000
ตัว 39,000
เราแถมชุดแต่งให้รอบคันครับเบาะพร้อมเบาะหนังด้วยนะฮะมีเบาะหนังมีล้อแม็กปัดเงาให้
ล้อแม็กปัดเงาให้ด้วยนะฮะ
เราต้องแจ้งก่อนว่าแม็กตัวท็อปเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเนี่ยเขาไม่ได้ปัดเงามาให้
ครับ ไม่ได้ปัดเงา
ใช่เราก็เพิ่มตัวออปชันตัวนี้เสริมเข้าไปหรือเปลี่ยนเป็นแม็กตามที่ลูกค้าต้องการก็ได้
ใช่ครับ สามารถ request มาได้
ถูกต้องใช่ครับ
ต้องการเงื่อนไขแบบไหนต้องการอะไรแบบไหนเราจัดให้ได้หมด
ใช่ ใช่ถูกต้องฮะ
นะครับอ๋อ
โปรตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาทเอง
8,000 กว่าบาทเองนะครับผ่อนเริ่มต้น8,000
ใช่
กว่าบาทนะครับดาวเริ่มต้น
ใช่ครับ ถึง 29,000อยู่ที่โปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกดีกว่านะฮะหรือถ้าให้พูดย้ำอีกทีโปรที่ลูกค้านิยม
39,000 เอง
39,000 ครบคุ้ม
39,000 เท่านั้นเองสมัยนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินเป็นแสนแล้วนะครับ
ครับผม
นะฮะสมัยนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินเป็นแสนแล้วนะครับ
ใช่
เงื่อนไขตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าประวัติการทำงานของลูกค้ารายได้ของลูกค้าด้วยถูกไหมฮะโอเค
ถูกต้อง ใช่ครับอ้างอิงจากตรงนั้นด้วย
สมัยนี้จะหารถใช้สักคันไม่ยากแล้วนะครับนะฮะ
ใช่
สะดวกสบายมากขึ้นนะครับเรื่องของการบริการนะครับโอเคส่วนผมเองครับก็เป็น
ครับ ครับผม
Product Specialist นะครับแน่นอนครับเราไปส่งมอบนอกสถานที่เราก็ต้องมีการอธิบายการใช้งานตัวรถ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่ง ออกรถที่สยามนิสสันมหานครสาขาพหลโยธินรับรองครับครอบคลุมหมดเรื่องของการใช้งานตัวรถการบริการหลังการขายคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
ครับ ครับผม ถูกต้อง ครับ
โอเค เดี๋ยวจะเลยเวลานะครับลูกค้าไม่มีเลือกเนาะลูกค้ามีเลือกแค่ขับออกจากโชว์รูมเท่านั้นนะครับ
ครับ ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนระหว่างเดินทางเราอาจจะมีการมาคุยเรื่องของสเปคตัวรถ
ได้ครับ
เพราะลูกค้าอยากจะทราบอาจจะทราบว่าเอ๊ะแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไง
ใช่เดี๋ยวเรามาคุยกันระหว่างทางฮะ
นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่องของสเปครถตัวที่เป็นตัวนี้ EL
ครับผม
ว่ามันแตกต่างจากตัวท็อปรองท็อปยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ขอตัวขับรถก่อนแล้วเจอกันอีกทีครับผม
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันกลางทางครับ
เจอครับ นะครับสวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกทีในช่วงที่รถกำลังติดเนาะใช้ความเร็วไม่สูงมากนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมาคุยเรื่องของตัวสเปครถ
อืม
นะครับเราก็จะเริ่มแต่ตัว EL เลยดีกว่าเนาะ
ครับผม
EL V VL แตกต่างกันยังไงนะครับ
EL คือตัวที่กำลัง
นี่เลยตัวนี้เลยตัวที่เรากำลังขับไปส่งคุณลูกค้านะครับนะฮะ
ขับอยู่ ครับ
อุปกรณ์ที่มันแตกต่างกันรับเราจะเริ่มแต่ตัวภายนอกเลย
ครับผม
นะครับก็คือเรื่องของไฟหน้า
อ่า
นะครับจะเป็นแบบ ฮาโลเจน
เป็นหลอดไฟ
ถูกต้องครับเป็นฮาโลเจนนะฮะไม่มีไฟหรี่ที่เป็น signature อะไรไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าแต่เรามีบล็อกนะครับสำหรับรองรับที่จะมีการติดตั้งเพิ่มเติม
อืม อ่าเตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว
นะครับกระจั งหน้ายังเป็น V motion เหมือนเดิมนะครับนะฮะโลโก้ตรงข้างหน้ายังเป็นเหมือนตัว
ครับ
ท็อปกับรองท็อปก็คือ Radar Sensor เพราะตัวนี้มันมีเตือนก่อนการชนและเบรกอัตโนมัติ
ตัว EL มีแล้วเหรอ
มีให้ตั้งแต่ตัวนี้แล้วนะครับยังไม่จบนะยังมีอะไรที่แบบยังเหมือนกับตัวท็อปกับรองท็อปให้ลูกค้าดูว่า ความคุ้มค่ามันคุ้มค่าไหมถ้าจะเลือก VL
อืม
นะครับ EL ไม่ใช่ EL นะ EL นะครับนะฮะตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของไฟเลี้ยวในตัวท็อปนะครับกับรองท็อปก็คือ
EL ครับ
V กับ VL
ครับ
ไฟเลี้ยวจะเป็น LED ที่กระจกมองข้าง
อ่า
ส่วนตัวนี้ครับไฟเลี้ยวเราจะเลื่อนไปอยู่ตรงเขาเรียกอะไรนะ
ซุ้มล้อซุ้มล้อใกล้ๆกับซุ้มล้อ
ซุ้มล้อ ใช่ครับไฟเลี้ยวจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับมือจับเปิดเหมือนกันนะครับ
ครับ อื
เหมือนยังเหมือนกันอยู่ล้อแน่นอนครับ
ม
ไม่ใช่ล้อกระทะฝาครอบนะยัง
อ่ะ
ล้อเป็นอลลอยแล้วนะครับ เหมือนตัวท็อปกับรองท็อปเลยนะครับ
โอ้ เป็นอัลลอยให้แล้ว
เหมือนกันทุกอย่างใช่ถูกต้องครับไฟท้าย LED เหมือนกัน
อืม
นี่คืออุปกรณ์ของ
อืม
ภายนอก
อ่ะครับผม
ทีนี้เรามาเรื่องภายในครับเริ่มตั้งแต่ประตูเข้ามาเลย
ครับ
กระจกปรับไฟฟ้านะครับแต่
ไม่พับ
ไม่พับไฟฟ้านั่นเองนะครับก็ต้องเน้นช่วยเหลือตัวเองบ้างนะฮะ
อืม ครับนิดๆหน่อย
กุญแจเป็นอัจฉริยะแล้วครับ
ๆเป็นแบบ keyless เขาเรียกตัว keyless
Keyless ถูกต้องครับนั่นก็หมายความว่าเมื่อกุญแจเป็นอัจฉริยะตัวนี้ก็ต้องเป็น
อ่า push start
push start นั่นเอง
ครับผม
มันต้องมาคู่กันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับนะฮะเครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้แต่ที่แตกต่างกันก็คือ
อ่า ครับ
ไม่มีจอนะครับ8นิ้วนะครับที่แสดงผลกล้องรอบคันนั่นเอง
แสดงว่าตัวนี้เป็นแบบว่าวิทยุ
วิทยุธรรมดานะครับนะแต่เชื่อมต่อบลูทูธได้ไง
โอ้มีความพิเศษให้แล้ว
พวงมาลัย multifunction แตกต่างกับวัสดุตัวนั้นอาจจะเป็นหนังอันนี้ก็พวงมาลัยเป็นแบบยูรีเทน
ครับ
นะครับเรื่องของคอนโซลเกียร์เหมือนกันนะฮะแตกต่างกันแค่เรื่องของวัสดุอุปกรณ์แค่นั้นเอง
ครับ คือตัวหัวเกียร์เนี่ยเขาไม่ได้สวยงามเหมือนตัวท็อป
อันนั้น
แต่ก็แอบซ่อนความสปอร์ตไว้
ความสปอร์ตเรายังมีเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับแน่นอนไมล์วัดรอบต้องมีครับแต่ไม่ได้แสดงผลเป็น
ครับ ครับผม
TFT 7 นิ้วเหมือนตัวท็อปกับรองท็อป
ก็คือตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีจอดิจิตอลมาให้
ต้องนะครับ
แอบซ่อนความสปอร์ตไปหน่อยๆนะ
ใช่ ทีนี้ถ้าไม่มี TFT เราจะเปิดปิดระบบความปลอดภัยตรงไหนล่ะ เขาก็มีปุ่มด้านข้าง
โอ้มีเสริมมาให้
ตรงฝั่ง คอนโซลนะครับตรงแถวๆพวงมาลัย
ครับ มีเสริมมาให้ด้วย
ต้องมีเสริมมาให้ครับเบาะ Zero Gravity เหมือนเดิม Idling Stop เรายังต้องมีเหมือนเดิม มีให้เหมือนเดิมจุดจ่ายไฟ3ตำแหน่งที่พักแขนยังมีเหมือนเดิมนะครับถ้าลูกค้าเคยเห็นแล้วเนอะเราอาจจะไม่ต้อง โชว์ภาพให้ดูก็ได้นะครับ
เป็นบางรุ่นในตัวเริ่มต้นเขาไม่มีที่พักแขนเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
ผมว่าขับรถเนี่ยมัน
ก็คือพูดง่ายๆเลยอะไรที่ค้นหาใน
ลำบาก
Almera ตัวเก่า Almera ตัวใหม่มีให้ท่านหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์
ที่เคยถามหากัน
นะครับเรื่องของจุดจ่ายไฟตัวพักแขนไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มตัวนี้มีให้หมดแล้วนะครับ กระจกบานหน้า acoustic glass นะครับ
ครับผม
มีเซอร์ไพรส์นิดนึงที่ผมเพิ่งรู้ก็คือลำโพง
ว่าไงเอ่ย
รู้สึกว่า6ตำแหน่งใช่ไหม1 2 3 4 5 6
เมื่อกี้ลองนับกัน
เมื่อกี้ลองนับกัน
6 ตัว
6ตัวนะครับ6 ตัวนะฮะอันนี้เห็นภาพอยู่ตรงนี้นั่นเองนะอุ้ย
นะครับ ใช่ครับ
ตำรวจนะฮะ
6ตัว
สักครู่นะครับตำรวจนะฮะเราต้องนิดนึงครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายคลิปอยู่ครับโทษทีฮะนะฮะเราให้ความสำคัญกับลูกค้าก่อนมาแล้วครับกูต้องหลบแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับอุปกรณ์ก็จะมีคร่าวๆเนาะ
ครับ
ถ้าตกหล่นตรงไหนไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยเพราะเมื่อกี้สมาธิหลุดเอาแล้วครับเริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วนะฮะ
แต่ผมว่าเท่าที่พี่บอยพูดไปเนี่ยในตัว EL เนี่ยผมถือว่าคุ้มนะ
คุ้มครับตัวนี้คุ้ม
เยอะเยอะพอสมควร
นะครับ
ตัว EL ยังขนาดนี้เลยถ้าวันถึงวันที่เราต้อง present ตัว V หรือตัว VL เนี่ย เราคงจะต้อง present นานกว่านี้หน่อย
วันนี้ก็ถือว่าได้แนะนำน้องใหม่ไปด้วยนะว่าแต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไงนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะตอนนี้สมาธิผมไม่ค่อยอยู่กับถนนแล้วครับรถตำรวจนะฮะเริ่มเคลียร์พื้นที่น่าจะเป็นนักการเมืองนะครับนะฮะน่าจะเป็นนักการเมืองนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่บอยท่านกลับรถก่อน
ใหญ่ โอเค
นะครับแล้วก็เดี๋ยวชมบรรยากาศระหว่างทางไปเดี๋ยวผมถ่าย footage ให้ดูเรื่อยๆนะครับ
นะครับมีผู้หญิงป้ายรถเมล์สวยถ่ายมาให้ดูบ้างก็ได้นะครับ
อัน อะไรครับเนี่ย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับระหว่างทางฮะ